จังหวัดพะเยา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา ร่วมกับที่ทำการปกครองจังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา และสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพะเยา ขอเชิญชวนร่วมงานเวียนเทียนทางน้ำกลางกว๊านพะเยา เนื่องในวันอาสาฬหบูชา ครั้งที่ ห้าสิบห้า ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณท่าเรือวัดติโลกอาราม และวัดติโลกอาราม ถนนชายกวาน ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา กิจกรรมภายในงาน รวมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระภิกษุสงฆ์ นั่งเรือประกอบพิธีเวียนเทียนทางน้ำ ถวายเป็นพุทธบูชา ยนทิวทัศน์อันงดงามของกว๊านพะเยา ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมล้านนา นิทรรศการภาพถ่ายงานเวียนเทียนทางน้ำ กลางกว๊านพะเยาครั้งที่ ห้าสิบสี่ ชิม ช็อป แชะ และสัมผัสบรรยากาศกว๊านพะเยายามเช้า ที่ตลาดระเบียงสุข ชมช็อปผลิตภัณฑ์โอท็อปของดีจังหวัดพะเยา ในตลาดนัดผลิตภัณฑ์ชุมชนและภูมิปัญญา มีคูปองเงินสดแจกมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และยังมีกิจกรรมประกวดภาพถ่าย เงินรางวัลรวม หนึ่งหมื่น บาท แล้วพบกันที่งานเวียนเทียนทางน้ำกลางกว๊านพะเยา เนื่องในวันอาสาฬหบูชาครั้งที่ ห้าสิบห้า